โครงการยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมที่ หนึ่ง การป้องกันทุจริตคอร์รัปชัน หนึ่งจุดหนึ่ง มาตรการป้องกันและแก้ไขการทุจริตประพฤติมิชอบ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมาตรการป้องกันและแก้ไขการทุจริตประพฤติมิชอบ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการกำชับ ติดตามผลเป็นลายลักษณ์อักษร และเจ้าหน้าที่ทุกคนลงลายมือชื่อรับทราบ มีเอกสารประกอบการบรรยายให้ความรู้เจ้าหน้าที่ การประมวลจริยธรรม มีประกาศศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต หนึ่ง เรื่องช่องทางการร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริตของเจ้าหน้าที่ ช่องทางการร้องเรียนและแนวทางการตอบสนองต่อข้อร้องเรียน หนึ่งจุดสอง มาตรการหรือวิธีการในการควบคุมการใช้พัสดุครุภัณฑ์ในหน่วยงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีมาตรการ คำสั่ง ประกาศ มีทะเบียนการเบิกจ่ายพัสดุ รายงานผลการตรวจสอบพัสดุครุภัณฑ์ปีที่ผ่านมา มีการกำชับ ติดตามผลเป็นลายลักษณ์อักษร และเจ้าหน้าที่ทุกคนลงลายมือชื่อรับทราบ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการรับจ่ายพัสดุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งจุดสาม การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการพิจารณาเกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการ มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่เป็นปัจจุบันตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ คำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ข้อมูลข่าวสาร เอกสารการเปิดเผยทางเว็บไซต์ของหน่วยงาน สอง กิจกรรม ห้า สอ สองจุดหนึ่ง สะสาง มีการแยกระหว่างของที่จำเป็นต้องใช้กับของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ และขจัดของที่ไม่จำเป็นออก ดังภาพก่อนปรับปรุงและหลังปรับปรุง คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการทำลายเอกสาร และการประชุมคณะกรรมการ สองจุดสอง สะดวก มีการจัดวางหรือจัดเก็บสิ่งของ เอกสารต่าง ๆ ให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงาน มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบเอกสาร วัสดุ อุปกรณ์ ตู้ ชั้นต่าง ๆ มีทะเบียนรายชื่อเอกสาร สิ่งของ สำหรับการค้นหา ดังภาพก่อนและหลังปรับปรุง สองจุดสาม สะอาด มีการดูแลสภาพแวดล้อมในที่ทำงานให้เรียบร้อยสวยงาม ปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดอยู่เสมอ สองจุดสี่ สุขลักษณะ มีการรักษาสภาพแวดล้อมในการทำงาน ถูกสุขลักษณะและปลอดภัยในการปฏิบัติงาน และมีการรณรงค์คัดแยกขยะ ลดการใช้ถุงพลาสติก กล่องโฟม โดยการใช้ถุงผ้า สองจุดห้า สร้างนิสัย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรม ห้า ส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานการประชุมคณะกรรมการ ห้า ส มีประกาศนโยบาย ห้า ส เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแผนการดำเนินกิจกรรม ห้า ส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคู่มือการดำเนินงานกิจกรรม ห้า ส สาม การให้บริการสู่ความเป็นเลิศ สามจุดหนึ่ง ระบบการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ มีการสำรวจความพึงพอใจ มีการวิเคราะห์ผลการสำรวจการประเมินความพึงพอใจอย่างน้อยเป็นรายเดือนหรือไตรมาส การนำผลการประเมินมาปรับปรุงงานบริการให้เห็นอย่างต่อเนื่องและชัดเจน ตัวอย่างแบบสำรวจความพึงพอใจการให้บริการของหน่วยงาน รายงานการประชุมการให้บริการสู่ความเป็นเลิศ มีการวิเคราะห์ผลการสำรวจการประเมินความพึงพอใจ เป็นรายเดือน การนำผลการประเมินมาปรับปรุงงานบริการให้เห็นอย่างต่อเนื่องและชัดเจน สามจุดสอง ระบบการจัดการข้อร้องเรียนการให้บริการ มีช่องทางรับฟังข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการให้บริการของเจ้าหน้าที่ มีการแสดงขั้นตอนและระยะเวลาในการจัดการข้อร้องเรียน มีหลักฐานการจัดการและแก้ไขข้อร้องเรียนภายในระยะเวลาที่กำหนด ในการดำเนินงานของศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต หนึ่ง ที่ผ่านมา ไม่มีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการให้บริการของเจ้าหน้าที่ สามจุดสาม ระบบบริการ และการอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ สถานที่บริการเอื้อต่อการมาใช้บริการ สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย มีมุมบริการน้ำดื่ม มีจุดพักรอรับบริการ มีโต๊ะเขียนคำร้องทุกข์ ร้องเรียน มีแผนผังกำหนดพื้นที่ ห้องต่าง ๆ ภายในหน่วยงาน มีแผนผังผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีโครงสร้างหน่วยงานและบุคลากรครบถ้วน มีป้ายชื่อและตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประจำโต๊ะ มีป้ายสัญลักษณ์หรือคำเตือนจุดที่สำคัญ เช่น ป้ายแสดงทางหนีไฟ อุปกรณ์ดับเพลิง สัญลักษณ์ทางต่างระดับ จุดบริการสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีประกาศยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ลงลายมือชื่อรับทราบ มีแผนผังขั้นตอนการให้บริการศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต หนึ่ง มีคู่มือบริการประชาชนตามพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวก มีคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ โดยคู่มือดังกล่าว จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้เจ้าหน้าที่ภายในศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานที่ หนึ่ง ได้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานด้านการให้บริการ แก่สถานประกอบกิจการ นายจ้าง ลูกจ้าง ประชาชน และส่วนราชการผู้มาติดต่อราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นมาตรฐานเดียวกัน